สวัสดีค่ะ พี่เอ๋ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม8นะคะ วันนี้นะคะมีส่งมอบนะคะ ที่โชว์รูมมีส่งมอบเป็น 4 ประตู Highlander นะคะ 1.9 เกรด L นะคะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ 4 ประตูเกรด L ตัวนี้จะเป็นยูโร4นะคะยูโร4จะเหลือไม่กี่คันแล้วนะคะยูโร4กับยูโร5ต่างกันยังไงนะคะ ต่างกันที่ค่าไอเสียนะคะ ที่ออกมานะคะ ตัวยูโร4เนี่ยจะอยู่ที่ 0.06% ส่วนยูโร5นะคะจะปล่อยค่าไอเสียมาที่ 0.05% ซึ่งต่างกันที่ 0.01% นะคะ ส่วนราคานะคะ ตัวนี้ราคายูโร4จะอยู่ที่ 865,000 บาท ส่วนยูโร5จะอยู่ที่ 880,000 บาทนะคะ ใครที่ สนใจเป็นตัวยูโร4นะคะ เหลือไม่กี่คันแล้ว มาดูกันค่ะว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว Highlander ยกสูงนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าไฟหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็โลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่สี โครเมียมนะคะ มาที่ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อม Multi Functional Daylight นะคะ ตัวนี้ ได้มาตั้งแต่รุ่น L เลยนะคะ เป็นตัว Highlander ยกสูง ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็น TE ก้านยกสีดำหยอดแดงนะคะน็อตล้อครอบดุมล้อลูกค้าเลือกเป็นสีม่วงนะคะ สวยมากๆเลย ส่วนที่เห็นตัวฟิล์มถามว่าติดฟิล์มไหมคันนี้ติดฟิล์มนะคะ คันนี้ติดเป็นฟิล์ม เขียวใสนะคะเขียวใสตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเงินนะคะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์เนาะสีเขียวนะคะ ฟ้าใสเขียวใสเพิ่มเงินนะคะ แต่ว่าเพิ่มไม่กี่บาทนะคะ เพราะว่าปกติอะค่ะที่โชว์รูมก็คือจะแถมเป็นตัวฟิล์มเซรามิกให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือลูกค้าถ้าเกิดว่าจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นตัวนี้นะคะ ก็เพิ่มเงินไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้โปรดาวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 49,900 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทัก inbox สอบถามพี่เอมาได้เลยค่ะนะคะ กับตัวรุ่นนี้นะคะ 4 ประตู Highlander 1.9 เกรด L เกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นเรื่องรถนะคะ สามารถทัก inbox สอบถามมาได้ที่เบอร์ 0641365888 นะคะ หรือ search ชื่อเซลพี่เอ Isuzu นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย